สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดู All of Us Are Dead นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์เกาหลีนะครับผมที่อยู่ใน Netflix และกำลังมาแรงในตอนนี้เลยธีมก็เป็นธีมเกี่ยวกับซอมบี้นะครับ ซึ่งผมบอกไปแล้วนะครับผมในคลิปรีวิวว่าผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของความฮีโร่อยู่นะครับผมแล้วก็มีกลิ่นอายของ Resident Evil อยู่มากๆเลยนั่นเองครับคือจริงๆฮีโร่เนี่ยอาจจะมีอยู่นิดเดียวอะแต่ Resident Evil เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับมาเรามาพูดทีละจุดดีกว่าว่าเราชอบไม่ชอบตรงไหนบ้างนะครับโดยรวมเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่ดูซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วนะครับก็โอเคเลยนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับซีรีส์เกาหลีด้วยนะเพราะปกติซีรีส์เกาหลีเนี่ยจะเป็นซีรีส์แบบรักๆอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าพอได้อันนี้มามันถือว่าแปลกใหม่มากๆเลยในวงการซีรีส์เกาหลีนะครับคือเกาหลีอ่ะไม่รักก็คือย้อนยุคอะถูกไหมมีอยู่ 2-3 อย่างนั่นแหละก็เลยแบบโอเคเรื่องนี้ถือว่าทำออกมาดีมากๆเลยนะครับแล้วก็แม้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเส้นตรงทุกอย่างที่มันจะควรเป็นธีมนั้นนะแต่โดยรวมก็ถือว่าชอบมากๆเลยเนื้อเรื่องผมอาจจะแบ่งเป็น2ส่วนละกันนะครับผมคือส่วนแรกเนี่ยคือเป็นโซนที่มันยังเป็นแบบซีรีส์ซอมบี้จริงๆอยู่อะกับโซนหลังเนี่ยนะครับผมเริ่มกลายเป็นแบบ Resident Evil Super Hero ไปแล้วถูกไหมโอเคเรามาพูดถึงส่วนแรกกันก่อนนะครับผมส่วนแรกเนี่ยค่อนข้างประทับใจเลยแล้วก็สิ่งที่ผมชอบก็คือตัวละครครับคือแต่ละตัวละครเนี่ยนะครับผมจะมีแบบ character ที่ค่อนข้างจะมีความเป็นคนจริงๆมากๆเลยอะบางคนก็เห็นแก่ตัวบางคนก็ไม่เห็นแก่ตัวซึ่งแน่นอนเลยครับผมบางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนจริงเท่าไหร่อ่ะแต่พูดตรงๆก็คือมีคนที่เหมือนจริงอ่ะค่อนข้างจะหลายคนเลยนะอย่างตัวของนายอนเองเนี่ยก็พอเข้าใจในสาเหตุของตัวของเธอได้แล้วก็เธอโตมายังไงหรือตรงข้ามกันนะครับผมในกรณีของตัวที่แบบโอ้โหเด่นมากๆเลยเนี่ยนะครับผมอย่างแบบซูฮยอกอ่ะก็คือแบบมันก็ดูจะเข้าใจได้นะครับผมหรือตัวของนัมราอย่างเงี้ยแต่ละตัวก็จะมี character ที่แตกต่างกันแล้วก็สะท้อนถึงคนที่โตมาในหลากหลายรูปแบบนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบเลยแต่จุดที่ผมไม่ชอบเนี่ยนะครับผมคือความขยี้เหลือเกินเนี่ยนะครับความรักพ่อแม่นู่นนี่นั่นคือแบบโคตรจะสไตล์เกาหลีเลยครับในตรงนี้ซึ่งถามว่าถ้ามันดูรอบแรกๆอ่ะมันก็คงจะแบบโอ้โหเกาหลีมันสื่ออารมณ์ดีว่ะอะไรแบบนี้แต่ถ้าแบบ คนที่เป็นคนที่ดูซีรีส์เกาหลีบ่อยๆหรือว่าดูหนังเกาหลีบ่อยๆเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบว่ะเกาหลีมันขยี้เรื่องนี้บ่อยแล้วมันก็อาจจะขยี้เยอะไปหน่อยจนแบบว่าเราไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับมันแล้วอะไรแบบนี้นะครับโอเคอันนี้คือจุดที่ไม่ชอบกับชอบไปใน2จุดแรกนะจุดต่อมาที่ชอบเลยก็คือชอบความแบบสร้างสรรค์พลิกแพลงในการวิธีเอาตัวรอดต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สมจริงอะไรมากก็เหอะว่าแบบโอ้โหนักเรียนเนี่ยจะฝ่าดงซอมบี้ออกมาได้แบบปาฏิหาริย์สุดๆอ่ะซึ่งจริงแล้วการจะฝ่าดงซอมบี้ออกมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆถูกไหมแล้วก็จริงๆในหนังเนี่ยก็พยายามจะหาวิธีพลิกแพลงอะไรต่างๆมาแล้วอ่ะซึ่งวิธีตรงนั้นนะผมก็คิดว่ามันเป็นจุดที่สร้างสรรค์ดีก็เลยคิดว่าเป็นข้อบวกนะแต่ในขณะเดียวกันข้อลบเองก็มาเหมือนกันนะครับแม้ว่าในวิธีสร้างสรรค์พวกนั้นเนี่ยอาจจะทำให้พวกเขารอดชีวิตมาได้อะแต่ก็มีหลายๆฉากเลยที่มันไม่ได้สมจริงอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ก็ ด้วยความที่มันแนวแฟนตาซีอ่ะก็จะไปหวังอะไรสมจริงกับมันมากอะครับอย่างแบบซูฮยอกก็ดูเก่งเวอร์เกินมนุษย์สุดๆเลยถูกไหมหรือว่าแบบวิ่งหลบยังไงก็หลบได้อะซอมบี้ไม่มีทางกัดโดนอะถูกว่าแบบพวกตัวหลักๆอะหลบได้หมดนะครับผมในช่วงแรกๆเนี่ยหลังๆอาจจะมีตายๆไปบ้าง <laughs> แบบว่าแน่นอนอะมันหลบเกินมนุษย์สุดๆอะในขณะเดียวกันเนี่ยในตอนที่แบบเกิดระบาดซอมบี้แรกๆอะเราเห็นได้เลยว่าโอ้โหคนอื่นเนี่ยวิ่งกันแป๊บเดียวก็ตายกันหมดแล้วอันนี้คือแบบรอดได้อย่างปาฏิหาริย์นะครับก็อาจเป็นข้อ contrast กันแล้วกันข้อดี2ข้อเสีย2นะแต่จริงๆข้อเสียที่ผมพูดไปอ่ะอาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียสำหรับใครบางคนก็ได้แต่สำหรับผมเองผมอาจจะไม่ได้ถูกใจหรือไม่ได้ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยในโซนของแง่ความเป็นซีรีส์ซอมบี้อ่ะจุดเด่นก็คือ1เลยในวิธีการเอาตัวรอดที่สร้างสรรค์แล้วก็อย่างที่2เลยก็คือตัวละครนั่นเองครับจุดที่ไม่ชอบก็คงจะเป็นความขยี้อารมณ์ของเกาหลีเรื่องพ่อแม่ที่แบบเอามาใส่กับแทบทุกเรื่องเลยนะครับผมที่ไม่ใช่ซีรีส์รักกันแบบ2คนหนุ่มสาวอะไรแบบนี้นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อย่างที่บอกไปนะอาจจะเวอร์ไปหน่อยที่แบบว่าโอ้โหซอมบี้แม่งกัดพวกพระเอกไม่โดนเลยแต่มันก็เป็นธรรมดาแหละหนังทุกเรื่องก็เป็นแบบนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นข้อเสียที่จะรับไม่ได้อะไรแค่แบบอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นิดๆหน่อยๆนะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมต่อจากตรงนั้นเนี่ยมันจะเริ่มเข้าสู่ความเป็นแฟนตาซีแล้วซึ่งความเป็นแฟนตาซีเนี่ยก็ต้องพูดถึงที่มาของซอมบี้ด้วยอันนี้ก็เรียกได้ว่าถูกอาจารย์สร้างขึ้นนู่นนี่นั่นเป็นอาจารย์วิทย์อะไรก็ว่าไปถูกไหมแล้วก็ให้ background อาจารย์วิทย์เนี่ยเป็นอาจารย์วิทย์ที่ดูค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยซึ่งอันนี้จริงๆแล้วมันก็เป็น basic ครับคือแบบไม่แย่หรือว่าไม่ดีนะเป็นแบบทั่วไปเลยหนังซอมบี้ทุกอย่างเนี่ยถ้าแบบเอาตามแบบให้มาตรฐานเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยครับผมก็โอเคอันนี้ก็อยู่ในความคงเส้นคงวาดีนะจากนั้นนะครับผมจุดต่อมาที่มันเริ่ม peak แล้วก็คือมันมีไอ้พวกครึ่งซอมบี้อะครับผมที่แบบว่าเป็นตัวละครที่มึงเป็นคนอะแล้วดันมีเชื้อซอมบี้แต่ไม่เป็นซอมบี้กลายเป็นว่าแม่งมีพลังพิเศษเลยนะครับก็คือนำลาตัวของอึนจิแล้วก็ตัวของกวีนำนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับก็โอ้โหราวกับซุปเปอร์ฮีโร่กันเลยทีเดียวโดยเฉพาะไอ้ตัวร้ายนะครับผมอย่างกวีนำเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าแบบโอ้โหตกตึกแม่งหักขาตัวเองมาเดินใหม่ได้อะไรเต็มไปหมดเลยแต่ regenerate ตามมาใหม่ไม่ได้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่โหดมากๆอ่ะแล้วแบบตกกี่รอบก็ไม่ตายเลยครับผมคือแบบว่าราวกับตัวร้ายเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่เลยถูกไหมนำลาเองนี่ก็คือกลายเป็นแบบฮีโร่ไปเลยอ่ะมีพลังพิเศษไปเลยนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าไอตัวร้ายเนี่ยมันดูจะเวอร์สุดเลยนะครับเพราะแบบว่าโอ้โหมันโหดตั้งแต่มันเป็นคนแล้วถูกว่าโอ้โหแม่งใช้มีดโหดมากอ่ะคือมันเก่งมากอ่ะแต่นิสัยนี่มันก็แบบโอ้โหเลวสุดๆเหมือนกันนะก็เป็นอะไรที่แบบว่า เจ๋งดีนะครับผมมันก็ความเป็นแบบฮีโร่เลยก็ว่าได้ซึ่งจริงมันอาจจะมีความ Resident Evil หน่อยๆตรงที่ว่าแบบไวรัสกลายพันธุ์แล้วกลายเป็นเข้าอยู่กับแบบคนได้ถูกไหมแต่มันก็มีความเป็นฮีโร่อะด้วยความเป็นแบบตัวของนำลาหรือว่าตัวของแบบตัวร้ายเองอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยคิดว่ามันกลายเป็นซีรีส์ของคนเหนือมนุษย์ metahuman ไปเลยซะงั้นตอนหลังๆแบบซอมบี้มันเป็นแค่ส่วนประกอบนิดหน่อยอะที่เหลือแม่งเป็นการสู้กันระหว่างไอ้ metahuman ตัวร้ายกับวีนัมเนี่ยไล่จัดการพวกแก๊งพระเอกนะครับผมแล้วก็มีนำลาคอยเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของฝั่งพระเอกก็เรียกได้ว่าแฟนตาซีชิบหายนะครับตอนหลังเนี่ยคือถ้าดูแบบไม่คิดอะไรมากอะมันก็โอเคแหละก็ดูได้นะครับผมแต่ผมชอบครึ่งแรกของซีรีส์มากกว่าแล้วจากนั้นเองนะครับผมอีกจุดหนึ่งนะครับที่แบบว่า มันเผยให้เห็นว่าแบบอีกหน่อยเนี่ยมันจะกลายเป็นโคตรแฟนตาซีเลยก็คือตอนจบอย่างเงี้ยนำราก็บอกว่าแบบมันมีคนที่เป็นแบบพวกเธออยู่อีกนะแต่แบบว่าเราก็ไม่ได้เห็นถูกไหมมันก็คงกลายเป็นกองทัพ metahuman อะไรแบบนี้แล้วแต่ละคนอาจจะมีความสามารถหรือพลังที่แตกต่างกันออกไปเพราะว่าอย่างตัวของกุยนำหรือว่าอึนจีหรือว่าตัวของนำราเองเนี่ยพลังก็จะดูแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับผมแบบลักษณะการเปิดเผยออกมาอย่างเงี้ยตัวของกุยนำเนี่ยคือแบบเหมือนคนปกติเลยถูกปะนำราเองเวลาใช้พลังมากๆเนี่ยเวลาแบบโอ้โหรู้สึกไวรัสมันตื่นตัวมากๆอ่ะดวงตาด้านซ้ายของเธอเนี่ยนะครับผมหรือด้านขวาว่าไม่รู้เหมือนกันอ่ะดวงตามันจะแดงๆมีเลือดออกมาถูกว่ามันจะเป็นแบบเหมือนอิฮาจิใช้เนตรกระจกเงามากไปอะไรแบบนี้นะครับหรืออึนจีเองเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้เหมือนกับ2คนซะทีเดียวนะครับแต่ก็แบบก็มีความเหมือนของตัวกุยนำก็คือชอบกินแบบเนื้อมนุษย์เหมือนกันอะไรแบบนี้นะแต่ก็แบบยังคุมสติได้อยู่แต่แบบอึนจีเองอ่ะมันมีช่วงที่แบบเหมือนจะคุมสติไม่ได้มากกว่าคือในตอนที่ไปแคมป์กักตัวอะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอะไรจากเนื้อเรื่องมานะครับว่าแบบทุกคนที่กลายเป็นครึ่งซอมบี้เนี่ยจะมีพลังหรือว่ามีการแสดงออกมาเหมือนกันไหมแล้วชะตากรรมของอึนจีเองเราก็ยังไม่ได้รู้ว่าเป็นยังไงก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นการปูทางไปสู่เรื่องต่อไปของซีซั่น2นั่นแหละโดยรวมก็ถือว่า8เต็ม10แล้วกันนะครับมีข้อที่ไม่ชอบใจอยู่บ้างแต่โดยรวมก็คือดูได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับสำหรับคนที่ดูแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีความเป็นซูเปอร์ฮีโร่มากๆเลยนะในช่วงหลังๆเนี่ยก็สนุกไปอีกแบบนึงนะครับยังไงโดยรวมถือว่าผ่านนะครับผมเรื่องนี้เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆสำหรับวงการซีรีส์เกาหลีนะวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ